สวัสดีครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
มาลินี ตรองวิเชียร
ครับผมรับงานอะไรไปทำครับ
งานครอสติกปักเป็นรูป
ครับ
แซนต้า
ครับผมรับเงินจากทางร้านโพธิ์ทองเท่าไหร่ครับ
2,500
2,500 บาทนะครับ
บาท ค่ะ
ก่อนที่คุณป้าจะมาทำนี่มีความรู้เกี่ยวกับงานฝีมือมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็ มีบ้างมีความรู้บ้างก็เคยปักครอสติกที่บ้านบ้าง
อืม อ๋อครับผม
ค่ะ แต่ไม่ได้รับเป็นค่าจ้างแบบทางร้านโพธิ์ทอง
อ๋อก็คือทำเล่นๆอยู่ที่บ้านเฉยๆใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็คือเป็นรายได้เสริมใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อืม คิดว่างานที่รับไปทำจากร้านโพธิ์ทองอะครับมีความยากง่ายอย่างไรครับ
อ๋อก็มีความยากปานกลางนะคะแต่ว่าต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ทำให้ได้ตามมาตรฐานที่ทางร้านต้องการ
อืม อื มสายตาคุณป้านี่มองเห็นใช่ไหมครับจากรูปเห็นดีปกติใช่ไหมครับอ๋อไปขยายลายมาหรือเปล่าครับ
ก็ยังเห็นดีอยู่ค่ะ ค่ะ ขยายค่ะ
อ๋อขยายเป็น A3 ใช่ไหมฮะ
เป็นใช่ A3
อืมครับผม คิดยังไงครับกับคนที่ทำแล้วทำไม่ได้หรือทำแล้วต้องแก้งานอย่างเงี้ยครับ
มีความรู้สึกว่าเขาควรจะต้องทำให้ได้นะคะเพราะว่ารับงานมาแล้วก็ต้องทำต่อให้สำเร็จ
อืม อ๋อโอเค ครับผมหลังจากรับค่าแรงแล้วเนี่ยจะแนะนำเพื่อนหรือญาติหรือไม่ครับ
ถ้ามีคนสนใจก็จะแนะนำค่ะถ้าเขาไม่สนใจ
อืม
ก็คงไม่แนะนำ
ได้ครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีคนสนใจที่ดูวิดีโอนี้คุณป้าอยู่อะครับคิดว่าทำยังไงถึงจะได้รับค่าแรงแบบคุณป้าเนี่ยครับ
อ๋อก็ตั้งใจทำงานให้เสร็จตามที่ทางร้านต้องการ นะคะแล้วก็ทำให้ได้คุณภาพตามที่ทางร้านต้องการ
ครับ โอเคทางร้านขอขอบคุณในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวรับค่าแรงนะครับคุณป้าไม่ต้องลุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ